โอเค สวัสดีครับ ก็สวัสดีชาว TikTok นะ
Hi, I'm Josie Maran, and I play Mia in Need for Speed Most Wanted.
ครับ อันนี้ก็คือ พอดี ผมขอบคุณ
Make sure you do all your racing in the game.
จริงๆที่ มาติดตามกันเยอะนะครับ โดยเฉพาะคนไทยน่าจะน้อยนะครับน่าจะเป็นชาวเอเชียเนาะ เอเชียน่าจะเยอะหน่อยนะครับ ฉลองแล้วกัน ฉลองก็คือ 13,000 follower นะครับ ก็คือ จะเป็นนะครับรีวิวเกมนะ รีวิวเกมรวมกับสถานการณ์ปัจจุบัน รวมกับ ผลิตภัณฑ์เนาะที่จะมานำเสนอนี่แหละนะครับ ก็คือ ผมไปทำเป็นช่องนะครับ ช่องสำหรับรีวิวรถนะครับ ชื่อว่าซูเปอร์คาร์นะครับ พอดี TikTok เนี่ยเขาจะงอนๆหน่อยเขาจะแบบว่าแบนนะครับ ถ้าเราพูดชื่อเต็มนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเป็น FB นะครับ FB อักษรย่อนะ ตัว F แล้วก็ตัว B นะครับ เฟสนะเฟสคำเดียวแล้วกันนะครับ เหมือนนาเน็กบอกนะ ผมก็เลยใช้เกมนี่แหละเป็นตัวรีวิวนะครับ คือ จริงๆเนี่ยเรารีวิวรถที่ไม่ใช่รถหรูเนี่ย เป็นเรียลิตี้เนี่ย เป็นขับจริงๆเนี่ยไปแล้วนะครับ หลายอันแล้วแหละ แล้วก็เวลามีเขาเรียกอะไร มีโชว์เนี่ยเราก็ไปรีวิวให้นะครับ อันนั้นเป็นภาพนิ่งเนาะเป็นแบบว่า มันจะเป็นรถที่จอดอยู่แล้วก็ไปเดินดูกันอะไรเงี้ยนะครับ นอกจากคือรถต่างๆคันทุกคันน่ะในเพจซูเปอร์คาร์เนี่ยนะชื่อซูเปอร์คาร์เนี่ยนะก็คือภาษาไทยนะพิมพ์เลยนะครับ ก็คือ มันจะเป็นรถที่คนมาฝากขาย และผมไปขออนุญาตมาขายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ในแนวนี้นะครับ ดังนั้นก็คือ สืบเนื่องจากมันมีข่าวเรื่องดังมากนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ อันนี้พูดชื่อไปเลยเนาะก็คือ ธุรกิจ The Icon นะครับ ก็คือของดาราหลายท่านนะ ก็คือปัจจุบันวันที่ 19 นะครับ 19 ตุลาก็คือ เขาไปยึดรถหรูอันนี้เล่าไปนะครับ เนี่ยในเกมมันจะมีให้เลือกนะครับ <coughs> แล้วก็ จริงๆอ่ะผมอยากจะรีบไอเล่นคันนี้มากนะไอ้ Lamborghini นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทีละขั้นเนาะวันนี้เล่นเนี่ยครับ911 Carrera S นะครับให้ดูกันเนาะเกมนี้จริงๆตั้งแต่ปี 2005 นะครับ ตอนนี้ 2024 แล้วมันจะ 20 ปีแล้วครับ 19 ปีนะครับ เอาเล่าเรื่องรถหรูที่เขายึดกันก่อน ก่อนที่จะไปเรื่องของรีวิวเกม แล้วก็ไปเรื่องของ รถบางคันในช่องที่ขายนะครับ ก็คือมันมีจำนวน 23 คันนะครับ มูลค่ารวมทั้งรถทั้งของเนี่ย 219 ล้านบาทนะครับ คันหนึ่งก็คือ Benz นะครับ S50e 1 นะ ขอโทษ Benz S50e 1 คันนะครับ แล้วก็ Bentley Flying Spur Hybrid นะครับ 1 คันนะครับ แล้วก็ Rolls Royce นะครับ 1 คันนะครับ แล้วก็รถ Ford รถกระบะนะครับ Ford อเนกประสงค์นะเขาว่านะ1คันนะครับ Ford Ranger เลยแหละนะครับ แล้วก็รถตู้1คันนะครับ เฉพาะ คนแรกที่โดนยึดไปก็61ล้านบาทนะครับยึดไว้ตรวจสอบนะครับเขายังไม่ผิดนะครับ มีแมคลาเรน1คันอันนี้เกมก็กำลังสตาร์ทนะครับแมคลาเรน1คันนะครับแล้วก็ BMW X3 นะครับ1คันนะครับแล้วก็มี Mercedes-Benz Sprinter C16 CDI Van นะครับ2020นะสีดำ1คันนะครับ โอเคกำลังเริ่มนะผมไปแล้วนะครับแล้วก็มี Porsche Cayenne E Hybrid นะครับ2024 1คันนะครับมี Ford Mustang นะครับ Mustang เดี๋ยวในโมเดลที่เราจะเล่นเนี่ยมีแน่ Ford Mustang 1คันนะครับแล้วก็ Kia Carnival 2022 1คันนะครับแล้วก็เอาผาดสีดำ1คันนะครับประมาณ12คันไม่รวมกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะที่เขาตามกันได้นะครับประมาณนี้นะครับ นะแนวนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะก็ นี้ครึ่งเกมแล้วนะ3นาทีผ่านไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ไอสิ่งที่เป็นประโยชน์เนาะที่นำมาให้ก็จะเป็นแนวนี้แหละนะครับก็คือมี ก็ มันหมื่นกว่าคนแล้วเนาะ13,000 คนแล้วก็คือ ผมเนี่ยมีทางเลือกก็คืออันนี้เราตัดข้ามมาเรื่องของสิ่งที่ทำได้นะก็คือ1รีวิวของจริงเนาะรถทั้งหรูและไม่หรูนะรถธรรมดาเนี่ยแหละนะครับเราเคยรีวิวเราเคยพาไปขับกันก็คือ มันหลายเพจนะเนาะเราพาไปขับไอ้นั่นหน้าที่ดินน่ะหนึ่งรอบก็คือ เป็นรถธรรมดาเลยครับรถตลาดเลยครับก็คือยาริสนะครับยาริสเอทีฟ ซิตี้ อะไรอีกอะ วีออสนะครับโซนาวีออส ประมาณนี้นะครับอื่นๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวว่างๆนำมาแล้วก็ผมก็คือผมมองว่า คนถ้าใน TikTok เนี่ยไม่ได้อยากเห็นหน้าผมนั่นแหละนะครับมันไม่ใช่แล้วนะครับอยากดูอย่างอื่นนะอยากดูนางแบบมากกว่าเนาะผมว่าเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คือความอีกหนึ่งอาชีพก็คือถ่ายรูปนะครับจาก PS Photo เนาะก็ถ่ายรูปนางแบบเลยครับถ่ายรูปนางแบบหนึ่งงานเนาะแล้วก็ถ่ายรูปโปรไฟล์แอร์โฮสเตสหนึ่งงานนะครับแล้วก็ถ่ายรูปรับปริญญาหนึ่งงานนะส่วนใหญ่เป็นงานรับปริญญานะครับ จะได้แบบจะถ่ายง่ายหน่อยเนาะแต่งงานนี่ไม่กล้าถ่ายเพราะว่า ความคาดหวังสูงครับงานแต่งงานเนาะ ต้องคิดตังค์เยอะแล้วก็ตั้งไฟเนาะโอ้ระวังสัตว์โอเค <coughs> ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละในเพจซูเปอร์คาร์นะครับเข้าเรื่องเลยนะครับก็เนี่ยอย่างผมเอาเนี่ยระหว่างเล่นเกมนะผมเอาให้ดูนะ คือโมเดลเกมเนี่ยมันเป็นไอ้ Carrera S ใช่ไหม คันแรกเนาะที่มันจะมี3คันนะที่มันแนะนำกันนะครับก็คือ Porsche นะครับ Porsche หรือ Porsche นะคนไทยเรียก Porsche นะครับ 718 Cayman นะครับ อันนี้ก็คือ สีดำนะครับ อันนี้ขออนุญาตพี่เขามานะครับราคา5ล้านนะครับ ไปดูได้นะไปดูได้นะครับก็ใครสนใจนะติดต่อได้นะครับ ที่เนี่ยที่TikTok นี่เลยนะครับถามได้เลยนะครับ มีรูปให้ดูนี่แหละนะครับถ้าไปดูในเพจซูเปอร์คาร์เพจในเฟซอ่ะนะครับก็คือ รหัส CR144 นะ Porsche 718 Cayman นะครับ ไปต่อเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเวลามันหมดเดี๋ยวผมไม่ได้คุยนะครับ <coughs> อีกอัน สีดำเหมือนกันนะครับ Porsche 977.1 2S นะครับ ปี 2007 นะปีอันนี้ปีต่ำหน่อยนะก็คือ รหัส CR122 นะครับในเพจนะไปดูได้นะครับ คันนี้ 5.5 ล้านนะครับ 5.5 ล้านนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับมีรูปให้ดูเนาะอันนี้คันที่2นะ แล้วก็คันที่3นะครับก็คือผมดูรหัสก่อนนะแป๊บนึงนะ โอเค117 CR117 นะครับ Porsche 911 Carrera ตรงกับโมเดลที่เราเลือกมา นำเสนอเนาะก็คือ Carrera 4S นะครับ ไมล์ 35,000 กิโลนะก็ ข้างในเป็นเบาะสีดำนะครับไฟหน้า LED นะครับ แล้วก็เบาะข้างใน หนังข้างใน Alcantara นะครับ เบาะสปอร์ตไฟฟ้าทั้งคันนะครับ9,200,000นะ9,250,000นะครับถ้วนๆนะครับ มาดูได้เนาะมาดูได้ติดตามได้ นะครับสีน้ำเงินนะสวยเชียวนะครับมีรูปให้ดูนะ เนี่ยผมได้ทำงานของผมแล้วนะครับ <laughs> ก็ นอกจากเราคุยเรื่องข่าวใหญ่เนาะแล้วก็นอกจากเล่นเกมเนี่ยที่ไม่ได้ประโยชน์เนี่ยก็ให้มีประโยชน์บ้างนะครับแล้วก็ ให้คนที่ติดตามได้ประโยชน์บ้างนะครับก็ยังรู้เรื่องรถก็ยังดีนะครับเดี๋ยวพยายามเอารถมาให้ดูกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ผมอาศัยจังหวะแซงมาเลยนะครับ มันมีบางสนามผมไม่ชนะหรอกนะครับ 2-3 สนามอะเพราะว่าไม่ใช่เซียนเกมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เทป EP แรกก็คือขอให้มันดีๆหน่อยเนาะ ไปเส้นชัยใกล้ยังใกล้ยังใกล้แล้วนะ โอเคหวังจะดูรูปข้างหลังชนซะได้จบนะครับ EP แรกนะของ Porsche นะครับหรือ Porsche นะ Carrera นะครับ เดี๋ยวให้ดูมันจะมีอีกหลายรุ่นให้เรามาทำเป็นโมเดลกัน สนามใส่หลายสนามด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ง่ายนักผมไม่ใช่คน คล่องมากในเกมแบบนี้นะครับ <coughs> ก็ดีอ่ะนี่อันนี้คือเวลาเล่นผ่านด่านบางด่านมันจะเปิดไอเทมมาให้นะครับ เนี่ยมี Mitsubishi Mustang GT Benz นะหลายคันเลยในเพจเรานะ Lamborghini ก็หลายคันนะครับ ขายออกยากเหมือนกันคนใครจะมาซื้อเราเนาะมันแพงอะเนาะนะครับไม่ว่ากันประมาณนี้นะครับ อันนี้ไปก่อน EP แรกนะของ Porsche นะครับ Porsche Carrera S นะ 2005 เนาะ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ